สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2565 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมังกรนะคะ คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์แล้วก็กุมลักษ์อยู่ได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยนะคะก็มีความมั่นคงอยู่แล้วเนี่ยนะคะแต่ก็อาจจะเป็นช่วงที่พลังขับเคลื่อนชีวิตยังไม่ได้เต็มร้อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ดาวเสาร์พักองศาเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีการโคจรแบบปกติขึ้นมาก็หลังวันที่ 10 ตุลาคมไปเนี่ยนะคะก็จะเริ่มดีขึ้นละแล้วก็พลังชีวิตเราก็เหมือนเราขับเคลื่อนไปได้ทำอะไรก็เหมือนกับดีขึ้นนะคะมีความพัฒนาความก้าวหน้ามากขึ้นราบรื่นขึ้น อุปสรรคอะไรก็จะเริ่มคลี่คลายไปได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ช่วงที่ดาวเกตกุมเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่เรามีความอึดอัดมีความเครียดหน่อยมีความคิดมากหน่อยเนี่ยนะคะแต่ดาวเกตก็จะมีการย้ายแล้วย้ายในวันที่ 4 นะคะ 4 ตุลาคมย้ายเข้าสู่ราศีธนูนั่นเองนะคะในเวลา 18:46 น.ก็อาจจะเริ่มผ่อนคลายขึ้นแล้วก็สบายเบามากขึ้นนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมังกร ทีนี้เรามาดูกันว่าการงานของคนลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างไร ภพการงานคือดาวศุกร์นะคะดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะเนี่ยนะคะ ตกอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมีความสำเร็จอยู่นะคะเพราะอยู่ในภพที่มีความสุขความสมหวังความสำเร็จแต่เนื่องด้วยเนี่ยนะคะมาตรฐานของเขาเนี่ยนะคะเป็นนิดนะคะก็อาจจะ ไม่ได้แบบสมหวังแบบ 100% นะคะตามที่เราคาดหวังไว้นะคะ แต่ก็ยังโชคดีเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะยังอยู่ร่วมกับดาวพุธแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาว คู่ธาตุก็คือดาวศุกร์กับดาวพุธเดี๋ยวคู่ธาตุและดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวคู่สมพลกับดาวศุกร์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังมีการเกื้อกูลมีการสนับสนุนกันได้ดีอยู่เล็งกับดาวพฤหัส ซึ่งอยู่ในเรือนสหัชชะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการเกื้อกูลนะคะแล้วก็การช่วยเหลือ จากเพื่อนฝูงหรือว่า ในสังคมในมิตรสหายเนี่ยนะคะช่วยเหลือเราและเราก็เกิดผลสำเร็จได้ดีเช่นเดียวกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงาน ทีนี้ การงานเนี่ยนะคะมันก็จะมีการพัฒนามีการต่อยอดที่ดี ขึ้นหลังวันที่ 21 ตุลาคมเวลา 6:29 น.ก็จะมีการย้ายนะคะดาวศุกร์ก็จะย้ายจากราศีกันที่ได้มาตรฐานเป็นนิดเนี่ยเข้าสู่ ราศีตุลในเรือนการงานเลยนะคะแล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตรค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณมีโอกาสที่จะมีความพัฒนาความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องการงานอย่างชัดเจนหลังวันที่ 21 ตุลานั่นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็จะต้อง มีปัญหาบ้างไม่ใช่ว่าจะราบรื่น 100% เนี่ยนะคะเพราะว่ามีดาวราหูเนี่ยนะคะเล็งอยู่นะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนการใช้จ่ายเงินเนี่ยนะคะให้มากหน่อยที่เกี่ยวกับการงานเนี่ยนะคะเราก็ต้องระวังกันไปบริหารงานบริหารเงินดีๆก็แล้วกันนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินกัน การเงินเป็นอย่างไร ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวราหูเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนพันธุอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วยนะคะ ทีนี้ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะเราก็มาดู ว่าตัวเราเนี่ยนะคะ พลังชีวิตของเราก็จะเริ่มเข้มแข็งก็ต้องหลังวันที่10ไปเนี่ยนะคะแล้วก็การเงินเราเนี่ยจะเกิดผลสำเร็จไหมเรามาดูในภพสุภะเนี่ยนะคะก็มีดาวพุธเป็นเกษตรก็มีแนวโน้มที่เกิดผลสำเร็จและก็เล็งดาวพฤหัสด้วยนะคะและก็อยู่ร่วมกับดาวการงานเนี่ยนะคะ แล้วก็พอดาวการงานย้ายเข้ามาเป็นเกษตรอีกเพราะฉะนั้นดูโดยรวมแล้วการเงินของเราก็จะดีด้วยเนี่ยนะคะเพราะว่าเมื่อดาวศุกร์เข้ามาเล็งดาวราหูดาวราหูก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ แล้วก็ มีดาวคู่สมพลแล้วก็มีดาวคู่ธาตุอยู่ด้วยนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยนะคะมันก็อาจจะกระทบเกี่ยวกับเรื่องการเงินการใช้จ่ายบ้างแต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ การเงินของเราเนี่ยก็จะมีการไหลอยู่นะคะมีการไหลอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะคะสำหรับคนลัคนาราศีมังกรนะคะ เพราะว่าความสำเร็จเกี่ยวกับการงานคุณก็เด่นชัด นะคะแล้วก็คุณก็มีโอกาสมีความก้าวหน้านะคะเรื่องความสมหวังความสุขสมหวัง ในหลายๆด้านอยู่นะคะทีนี้เรื่องความรักความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมองดูเนี่ยนะคะ คุณก็ ในช่วงจังหวะชีวิตเนี่ยนะคะ ความรักคุณก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะอาจจะมีปัญหากันบ้างเนี่ยนะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยหลังวันที่ 21 ตุลาเนี่ยนะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะเหมือนมีการพัฒนาขึ้นดีขึ้นเพราะว่า ดาวศุกร์เนี่ยนะคะได้เป็นเกษตรแล้วนะคะอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยนะคะเข้มแข็งดีนะคะแล้วก็มีดาวคู่มิตรดาว คือดาวศุกร์ เป็นเกษตรคู่กับดาวอาทิตย์คู่สมพลแล้วก็ดาว พุธเนี่ยนะคะก็เป็นดาวคู่ธาตุเข้ามาอยู่ร่วมด้วยนะคะก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะคะก็หมายถึงความรักความสัมพันธ์เราก็เหมือนจะดีขึ้นนะคะราบรื่นขึ้นนั่นเองโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะคนลัคนาราศีมังกร ก็มีความก้าวหน้ามีความ คือ ระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้มากหน่อยนะคะการใช้จ่ายเงินแล้วก็ส่วนการงานเนี่ยก็จะดีขึ้นเนี่ยหลังวันที่ 21 ไปเนี่ยนะคะก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะก็จะดีเหมือนดีขึ้นระดับหนึ่งเลยเนี่ยนะคะหลังวันที่ 21 ตุลาคมเช่นกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังเนี่ยนะคะ ความขัดแย้งความมีปัญหาในช่วงต้นเดือนอยู่นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสติในการใช้ชีวิตมากๆนะคะอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนานะคะสวัสดีค่ะ